หนึ่ง ขั้นตอนเตรียมแอปเพื่อที่จะเอาขึ้นเจ้าตัว Google Play Console นะฮะ หรือในส่วนที่ให้ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดแอปเราไปใช้บนมือถือ Android ได้นะฮะ คลิปนี้พี่แชร์หนึ่งขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือเป็นการตั้งค่าในส่วนของ Main Store Listing นะคะอ่าก็จะมีในส่วนของ Listing Access นะคะก็จะมีการตั้ง App Name นะคะแล้วก็ Short Description แล้วก็ Full Description นะคะแล้วก็รวมมาถึงกราฟิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น app icon feature graphic หรือว่าเป็น screenshot ในส่วนของสมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงพวกแท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่ app icon แล้วก็feature graphic รวมไปถึง screenshot นะคะว่าพี่ใช้วิธีอะไรสำหรับเจ้าตัว app icon นะคะพี่ก็จะใช้เว็บ lumanolic.github.io นะคะเพราะว่าเป็นเว็บที่ทำรองรับสำหรับการทำไอคอนบนมือถือ Android นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าเจ้าตัว feature graphic พี่ใช้วิธีแล้วก็ใช้เว็บอะไรทำนะคะสำหรับส่วนเจ้าตัว feature graphic นะคะขนาดที่ใช้ก็พันยี่สิบสี่คูณห้าร้อย นะคะพี่ก็มาใช้กับเจ้าตัวเว็บ Canva นะคะก็ปรับแต่งให้เป็นตามคอนเซปต์ของแอปนั้นๆนะคะตอนนี้ที่พี่จะอัพขึ้นบนเจ้าตัว Google Play Store นะคะก็จะมี สอง แอป แอปแรกก็จะเป็น iSearch จี พี เอส นะคะ แอปที่ สอง ก็จะเป็น Guru Tag ก็ประมาณนี้นะคะที่พี่ใช้สำหรับเจ้าตัว Phone Screenshot นะคะพี่ก็แคปหน้าจอบนมือถือ vivo นะคะก็แคปไม่ครบทั้งหมด แปด รูปนะคะแล้วก็สำหรับเจ้าตัวแท็บเล็ตนะคะพี่ก็แคปกับเจ้าตัวโปรแกรมบนเครื่อง Mac นะคะก็คือจะเป็นตัว eLimiter นะคะที่ใช้สำหรับการ test มือถือ test สำหรับแอป Android นะคะก็ดูจากคลิปได้เลยนะคะหลังจากที่เราทำการรันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมี eLimiter ขึ้นมาอ่าแล้วก็เลือกทั้งขนาด เจ็ด นิ้วแล้วก็ สิบ นิ้วนะคะหลังจากนั้นก็ทำการแคปรูปภาพให้ครบทั้งหมด แปด รูปนะคะเพื่อที่จะเป็น screenshot อัพขึ้นไปบนเจ้าตัว Google Play Store นะคะก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าสงสัยส่วนไหนก็เม้นถามได้เลยนะคะ หรือว่ากำลังหาคนที่จะเอา application ไม่ว่าจะขึ้นบนเจ้าตัว Android หรือว่า iOS ก็ทักแชทมาคุยกับพี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่สามารถเอาขึ้นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลยนะคะ